สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันมาไลฟ์ค่ะ เมื่อกี้มาแล้วก็หายไปนะคะ พอดีว่า ฝนจะตกก็เลยพอหน่วยวัคซีนเลิกก็รีบกลับมาบ้านก่อนเดี๋ยวมาไลฟ์ที่บ้านเลยละกันนะคะ สวัสดี ลูกเพจนะคะพี่กันนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube พี่กันด้วยค่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ตอบคำถามแล้วก็ให้ความรู้วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องของวัยทอง1ขวบนะคะวัยทองอ่ะ ไม่ได้มีเฉพาะวัย2ขวบนะคะวัยทอง1ขวบช่วงวัย1ขวบถึง2ขวบ ก็มีด้วยค่ะซึ่งมันเป็นปัญหาที่คุณแม่ถามพี่กันมาค่ะว่าลูกมักมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะคำตอบก็คือมันเป็นช่วงวัยทองหรือวัยสร้างตัวตนของเด็ก1ขวบนั่นเองค่ะทำให้ลูกมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้เดี๋ยวพี่กันจะบอกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้อาจจะพูดถึงเรื่อง เด็กโตสักนิดนึงนะคะเพราะว่า มีคำถามมาค่ะคุณแม่บอกว่าลูกนะคะชอบตีแม่ชอบตีตัวเองชอบขว้างของ ไม่กินข้าวชอบโยนของทิ้งชอบโยนอาหารทิ้งนะคะ ชอบวิ่งหนีนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมนะคะกรี๊ดนั่นกรี๊ดด้วยนะคะแล้วก็ยังแบบบางทีก็อาบน้ำนานนะคะหรือว่าไม่ยอมอาบน้ำนะคะเรียกว่าวัยสร้างตัวตนหรือวัยทองเด็ก1ขวบค่ะ ใครมีปัญหาอยู่ไหมนะคะสำหรับวัยนี้อาการแบบนี้ นะคะวันนี้พี่กันจะบอกนะคะว่าทำไมนะคะสาเหตุจริงๆแล้วคือมันเป็นพฤติกรรมของเด็กในช่วงวัยนี้ที่เขาเริ่มมีความสามารถมากขึ้นนะคะเขาสามารถ ช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นนะคะเขาไปเรียกว่าเป็นวัยสร้างตัวตนซึ่งถ้า เขาผ่านช่วงวัยนี้ไปได้ดีเนี่ยเขาจะ มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะทีนี้วัยสร้างตัวตนเนี่ยก็เลยทำให้เด็กเนี่ย มีพฤติกรรมแปลกๆนะคะ มีพฤติกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วรับมือยังไงวันนี้พี่กันจะมาบอกสวัสดี111ท่านนะคะ ความรู้สั้นๆแล้วกันนะคะเอาเป็นพฤติกรรมที่คุณแม่มักเจอบ่อยนะคะ ลูกใครเป็นไหมชอบตีแม่ตีตัวเองตีของเล่นนะคะ แบบนี้พี่กันว่ามีแน่ๆนะคะในวัย 1-2 ปีนะคะวัยนี้นะคะวิธีรับมือให้คุณแม่นะคะ คือจริงๆแล้วพฤติกรรมสาเหตุการเกิดพฤติกรรมพวกนี้มันเกิดจากการที่เด็กเขาทดลองเขาอยากรู้ว่าพ่อแม่จะมีการตอบสนองอะไรกับเขาบ้างนะคะวิธีการรับมือนั่นก็คือว่าเมื่อลูกมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะให้แม่จับมือเขาไว้นิ่งๆมองด้วยสายตาอ่อนโยนนะคะแต่จริงจังแล้วก็บอกว่าไม่ได้นะแม่เจ็บหรือถ้าเกิดลูกตีตัวเองก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะหนูทำอย่างนี้เดี๋ยวหนูจะเจ็บอันตรายนะคะต้องบอกเขาเนาะแล้วก็เข้าไปกอดจับมือไว้ประมาณสัก10วิ แล้วก็เข้าไปกอดนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าใจเขาว่าเขารู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะคะ พฤติกรรมต่อไปลูกไม่กินข้าวขวบหนึ่งไม่กินข้าวแถมขว้างอาหารทิ้งด้วยใครเป็นบ้างนะคะ วิธีการนี้นะคะก็คือ เราต้องเข้าใจลูกเรียนรู้ลูกนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกนะคะคือใจเย็นๆใจร่มๆอย่าแสดงพฤติกรรมแบบอารมณ์เสียนะคะ ถ้าลูกไม่กินแล้วก็เล่นนะคะครบ30นาทีเก็บอาหาร เนาะ แล้วก็ชวนลูกไปขว้างเล่นแบบขว้างบอลอะไรแทนนะคะ กรณีลูกชอบกรี๊ดวิธีการรับมือคืออะไรลูกชอบกรี๊ดชอบร้องโวยวายตอนคุณแม่แตงโมบอกว่าเป็นอยู่เลยเนาะ1 ขวบใช่นะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคุณแม่แตงโมบอกลูกเป็นอยู่ส่วนคุณแม่กระแตมาบอกว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำเรื่องการกินกาแฟนะคะเมื่อวานกินไปครึ่งซองรู้สึกดีขึ้นเข้าใจเลยค่ะเพราะว่าเราติดอะแล้วอะไรที่ทำให้แม่เนี่ยได้สดชื่นแล้วมีความสุขขึ้นมาเนี่ยพี่ว่ามันยิ่งทำให้การเลี้ยงลูกของเรามันแฮปปี้บางทีมันเครียดเกินไปการเลี้ยงลูกมันก็เครียดนะคะแล้วมันไปลงที่ลูกอารมณ์ของแม่เนี่ย อ่ะกรณีลูกชอบกินแล้วโวยวายนะจ๊ะ วิธีการนะคะไม่ดุด่านะเข้าไปกอดสวมกอดแสดงความรักกับเขาให้เขาให้เราเข้าใจว่าเนี่ยคืออารมณ์ของว่าเขากำลังรู้สึกยังไงเช่นกอดลูกแม่รู้นะว่าหนูไม่พอใจแม่รู้นะหนูไม่ชอบแสดงความรู้สึกเขานะคะ แล้วก็ชวนไปเล่นอย่างอื่นต่อนะคะโอเคสวัสดี118ท่านเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้พี่กันหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่กันจะตอบคำถามให้นะคะกดหัวใจให้พี่กันบ้างนะคะ ลูกชอบดึงชอบฉีกชอบกัดหนังสือนิทานใครเป็นบ้างนะคะวัยนี้วัย1 ขวบ เราต้องเลือกนิทานให้เหมาะสมกับช่วงวัยคือไม่ฉีกไม่ได้กับหนังสือผ้าหนังสือที่เป็นแบบ เหมือนคล้ายพลาสติกนะคะ ถ้าเขาเกิดฉีกขึ้นมาก็บอกเขาว่าให้สอนสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ดุไม่ด่านะคะให้บอกเขาเพราะเขายังไม่รู้เขากำลังเป็นวัยช่วงทดลองนะคะก็อย่าไปดุด่าเขานะคะแล้วให้เขาเปิดตามที่เราสอนจับมือทำนะคะเขาจะได้เรียนรู้สิ่งที่ถูกต้อง วัยที่อาการลูกชอบเดินชอบวิ่งชอบปีนป่าย ชอบสำรวจ อยู่ไม่สุขเลยอยู่ไม่นิ่งเลยวัย1 ขวบนะคะ สิ่งที่ควรห้ามทำนะคะอย่าไปห้ามเขาอย่าไปพูดว่าอย่าวิ่งอย่าปีนระวังล้มนะ อย่างเงี้ยห้ามพูดนะคะ พูดหรือพูดถ้ามันเผลอไม่ได้ก็พูดให้น้อยที่สุดนะคะเราต้องสิ่งที่ควรทำคือส่งเสริมการเรียนรู้ของลูกนะคะจัดสถานที่ปลอดภัยให้เขาได้เรียนรู้โลกกว้างพาเขาไปในที่ที่ปลอดภัยเรียนรู้โลกกว้างนะคะเช่นการปูเสื่อการ เสื่อรองคานเบาะรองคานคอกกั้นนะคะโดยที่เราอยู่ใกล้ชิดเขานะคะอย่าปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังนะคะอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกที่นะคะ ที่ว่าวันก่อนดูข่าวที่มีเด็ก อันนั้นวัยประมาณ3 ขวบ ไม่แน่ใจเนาะที่วิ่งออกหน้าบ้านแล้วโดนรถชนนะคะ อาการชอบเล่นปลั๊กไฟ นี่ อันนี้เราต้องคอยระมัดระวังนะคะ สิ่งที่ควรทำคือคุณแม่ เราห้ามเขาไม่ได้หรอกค่ะเด็กนะคะ เขาอยากเรียนรู้ เราต้องหาตัวไปปิดปลั๊กไฟไว้นะคะสำหรับวัยนี้นะ ก็คืออยากให้แม่เข้าใจว่าจริงๆแล้ววัย1ขวบเนี่ยเป็นวัยสร้างตัวตนนะคะทำให้คุณแม่เนี่ย อาจจะสังเกตเห็นเขามีพฤติกรรมนะคะกรี๊ดกราดขว้างของนะคะ ไม่ยอมใส่แพมเพิร์สนะคะ ชอบออกนอกบ้านส่ายหน้านะคะขว้างปากทำร้ายแม่ทำร้ายตัวเอง อันนี้ที่เราจะเจอได้ในวัยทอง1ขวบค่ะ หรือวัยสร้างตัวตนนั่นเองค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เจอกัน พรุ่งนี้นะคะ ว่าพี่จะเอาหัวข้ออะไรดีๆมาฝากนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ